ครับเอาสวัสดีพ่อ FC เหล่าหญิงสาวน้อยเพชรลำแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ วันนี้ พามาประชุมประชาคม ครับผู้ปลูกพืชนะครับ ข้าวมันสำปะหลัง โพดอ้อยนะครับเนาะแล้วก็พืชอื่นๆ หัวหน้าเกษตรมาถึงแล้วนะครับเนาะชาวบ้านเกษตรกรนะครับมาแล้วนะครับเนาะ ครับ วันนี้7หมู่บ้านนะครับเนาะ7หมู่บ้าน
ครับสวัสดีครับ
ตรงนี้หมู่อะไรคะหนูจะแปะ
หมู่ 11ครับ
หนูลืมเอาเอกสารมานะคะหนูจำไม่ได้ว่า หนูไม่ได้พิมพ์ว่ามีปัญหาอะไรลงไปในไลน์ใช่ไหมคะ หนูจำไม่ได้พอดีว่าหยิบมาผิดชุดหยิบอันที่ไปเมื่อวานมาหนูนึกว่าอยู่ที่ห้อง ก็เลยเดี๋ยวถ้าเกิดว่า
ลายหนึ่งนะครับที่ ว่าที่หมู่11แต่ว่าเห็นว่า
เอาเจอไทยเจริญ
ก็ไปไทยเจริญไป
เออค่ะแล้วทีนี้ที่จริงๆอยู่ที่ไหนคะ
อยู่หมู่11ครับ
แย่แล้วเราทำยังไงทีนี้เลยต้อง
เพราะว่า
ให้ไทยเจริญเขายกเลิกเดี๋ยวหนูไปถามพี่ไทยเจริญก่อนเพราะว่าหนูอย่างหนองไม้ไผ่ก็เคยมีแบบไปขึ้นอยู่แหลมทองแต่ที่อยู่หนองไม้ไผ่เขาก็เลยไม่ผ่านสักทีนึงก็เลยบอกว่า ถ่ายรูปกันนี่
แต่มันไม่มีรายชื่อนะตรงนี้ว่า
นี่แหละแล้วอย่างหนูอะหนูไม่รู้ไงว่าแปลงอยู่ไหนต้องถามผู้ใหญ่เนาะว่าผู้ใหญ่แปลงอยู่ไหน
เยี่ยมเลยมาก
โอ้เกษตรมาเร็วจังวันนี้
ควรเอาไปแจกตอนนี้
<laughs> เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาด้านกลางนี่ด้วยก็ได้ครับจะได้เดี๋ยวจะจัดเป็นหมู่ๆนะครับ เอามาด้านกลางนะจะได้ครบ เดี๋ยวไล่หมู่เนาะ หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่ง หมู่ละสองโต๊ะดีไหม สองสองดีกว่า
มูลโต๊ะมูลโต๊ะ
ครับเอาเนี่ยหมู่หนึ่งมานั่งนี่มาสองเก้าอี้นี่ยาวไปเลย หมู่หนึ่ง แล้วก็สองเก้าอี้นี่เดี๋ยวให้หมู่หนึ่งจะโยนนอนแล้วเดี๋ยว ให้หมู่หนึ่งนี่หมู่หนึ่งมานั่งนี่คนหนึ่งจะได้ดูหน้ามาแล้ว อันนี้หมู่หนึ่งนะสองเก้าอี้นี่อันนี้หมู่หกเอาหมู่หกหมู่หกเดี๋ยววางก่อน หมู่หก อันนี้หมู่แปดครับนี่หมู่แปด
ไล่อาจจะไล่หมู่ไล่หมู่บ้าน
แปดสองเก้าอี้นี่ เอากับผู้นั่งเลย
หมู่6 8
อันนี้หมู่แปดนั่งยาวไปเลย
11
สะพาน
14 16 17 17 อยู่ด้าน
ดูคนข้างหน้าเนี่ย ว่าอยู่หมู่ไหนหมู่ละสอง เอาหมู่11เอามานี่ ข้างหลังเรื่อง เอาหมู่11หมู่11อ่ะสองเก้าอี้นี่ไหน พื้นที่นะครับตามพื้นที่เพาะปลูก พอหมู่11พื้นที่ตั้งแปลง หมู่11ตามพื้นที่นะครับคนไทยเจริญก็อยู่หมู่11ได้เอามานี่ สี่ อันนี้14 14จะหลายหน่อย14เดินนั่งหลังหมู่11ได้ก็ได้14อ่ะ16 16อ่ะ16เจ้าของพื้นที่ครับหมู่16จะได้วุ่นวายแป๊บเดียว16อันนี้16 เสร็จแล้ว17สุดท้าย เอา17แถวสุดท้าย ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะประชาคมนะครับ ที่ลงทะเบียนเกษตรนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ที่นี่เราจะไป ตามที่ตั้งแปลงเด้อแปลงนี่อยู่หมู่หนึ่ง คนหมู่ไหนก็ช่างแต่พื้นที่เพาะปลูกอะปลูกอะไรทำข้าวทำมันทำข้าวโพดอยู่หมู่หนึ่งก็เดี๋ยวไปโต๊ะหมู่หนึ่งเดี๋ยวเขาพูดให้ก่อนเนาะ ตามพื้นที่ตั้งแปลงรู้จักอยู่เนาะ อันนี้หมู่หกก็พื้นที่ตั้งแปลงหมู่หก เข้าใจเนาะหมู่หกปลูกมันปลูกอะไรอยู่หมู่หกนะครับ พื้นที่อันนี้คือว่าที่ดินหมู่หนึ่งที่ดินหมู่หก ที่ดินหมู่แปด ที่ดินหมู่หนึ่งเดี๋ยวเวลาเซ็ตปุ๊บเดี๋ยวไปหมู่หนึ่ง แต่เซ็ตเขาจะมีชื่ออยู่อันนี้หมู่11นี่อยู่ไทยเจริญเห็นไหม ตัวอยู่ไทยเจริญแต่มีพื้นที่อยู่หมู่11ก็เลยมาหมู่11คือกัน ตามพื้นที่ตั้งแปลงนะครับเดี๋ยวเวลาทางเกษตรเขาพูดเสร็จปุ๊บเราก็ไปตามโต๊ะนะครับโต๊ะที่ดินเนี่ยมีเป็นง่ายๆอันนี้คือที่ดินหมู่หนึ่ง ใครมีที่ตั้งแปลงอยู่หมู่หนึ่งก็มานี่นะครับ
ครับตอนนี้กำลังจัด
หม
คิวจัดแถวนะครับ
ู่หกอยู่นี่